สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับพี่น้องนะครับ หลังจากที่ไปหาปลามาแล้วกัน กินข้าวมันนะครับ พี่น้องได้น้ำกินนะครับ โอ้ได้แกงปลาคุณนะครับ แกงปลาคอ
สวัสดีครับบ่าวพันศักดิ์ครับ
บอกว่าครับพี่น้องสองคนนะครับ
ครับผม
อะไรมีต้มปูครับนะครับนะครับ
ครับได้หยังกินน้อมื้อนี้บ่าวเบี้ยว
ดูครับต้มปูที่เขาเก็บมาเนาะครับ
ครับ
น้องเอ็มกับน้องบัวก็กินแล้วครับมันทานไม่ได้แล้วครับอีกหน่อยมันก็หิวละมันก็กินก่อนแล้วก็มีส้มตำพร้อมครับ
ครับผม ครับ อันนี้
ตำฮุง
ครับ อันนี้ก้อยหนังบ่บ่าวเบี้ยว
ครับนี่ครับมีก้อยหนังอีกครับ
ครับ
ก้อยหนังแม่ฮู้ครับพี่น้องั
คร บ
พ่อกับแม่กับพระกินแล้วละครับอันนี้กินแล้วบ้างละ นี่ครับมีกอเห็ดเข็มพร้อมนะครับ โอ้หลายเมนูอยู่ครับน้องมาเลยครับแซ่บกันครับ
ครับมามาแซ่บๆกันครับ
อยู่เขาครับพี่น้อง ขึ้นมา ภาษาป่า มาครับกินของกันนะครับ
ซีมัน ก้อยหนังครับ
อืมแกงปลาห่อนนี่นะครับ อืมพอดีอุ่นเลย มันแกงปลามานั่นครับเดี๋ยวนะ
แกง แกงเห็ดครับ
อืม
นี่เด้อบาเบียวผักเขาก็เก็บมาจาก
ส่วน
สวนนะครับผักปลอดสารพิษต้องปลูกไว้กินเองเนาะครับ
ครับเอาถึง คุยตำหุ่ง อืม ตำหุ่งกับเพชรแน่ครับ แซ่บ
แกงมะข้อใหญ่บ่ครับบ่าวเบี้ยว
ครับแกงไว้ทีนะไก่นะ อืมเอาไป
เอาจานตรงกันแหละ
เนาะ ไว้สดไก่นะครับ อืม ครับครับปลาคอ
สดร้อนๆครับพี่น้อง
อืม
แกงสดร้อนๆครับ
ไปลูกกัน เบิ่งกันครับยังยังหนึ่งกับสิได้ออกไปขายครับพี่น้อง
ครับเอาไว้กินส่วนหนึ่งเนาะครับ
ครับแบ่งไว้กินน้ำ
ครับ มื้อนี้ก็มานเติมครับป้าเบี้ยว <laughs> ไปหาปลาอยู่
โอ้เรือหมันนะครับ
บ้านครับ
ว่าหมันยังไม่ได้พอถ้าปลาดุกเลย ได้ปลาเพราะ เพื่อได้ขายหมดแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งกัน อากาศยังไงครับเขายังนึงระยะเดี๋ยวไปขายครับพี่น้อง ต้องไปกินครับ ได้หลายเติบ ปลาดุกน้านี่เขาเจ้ามากันเนี่ย ต้มป่น บ่าวเบี้ยวยังมากันต้มป่นนั่นจำเป็นโตนะครับพี่น้อง
<laughs> ครับ
แซ่บ
ต้มจำเนาะ
ต้มจำ
ครับ
อืมครับ พอ ลูกโดดครับพี่น้อง มาสีมากขนาดลูกโดดเนี่ย
ตำหุงครับ
เผ็ดบ้าครับอันดับครับ
ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับ ครับ
เผ็ดๆนอนๆนะครับ คนอีสานเนี่ยมักนะครับพี่น้อง
กินฮ้อนๆเนาะครับเนาะกินฮ้อนๆป้องกันโรคโควิดครับ
อืม
ปรุงแล้วไหมครับ
อืมครับ อ๋อ
ครับปูนาครับ อาหารอีสานเรา
อืม
เป็นแนวแซ่บ
ต้ม ให้เป็ดน้อยเฮ็ดยำปูนาบ่ว่ามื้อ นะครับพี่น้องเพิ่นไปสมมันเป็ดน้อยขายของอยู่ครับ
ครับ
อืมครับพี่น้อง ตามพง นาเฮา ขันตัวใหญ่คือจังปูทะเลนี่ ก่อเขาคือสิบ่ยัง ก่อเขายังแน่นอนแหละครับมันตัวใหญ่เลย ตอนนี้เพิ่งกัดเขาเลย อืม มันครับปูน้ำ มัน อืม เสียงน้องเพยาน้องฉัน อืมครับ อืม
กูกำลังเผาห่าน
อืม
ขออนุญาตกินน้ำครับเทละ
อ่าร้านจากบันเบนครับอะไรครับ อืมลืมคุยหนัง นะครับ มีก้อยหนังอีกครับพี่น้อง ก้อยหนังงัวครับ ทีเด็ดด้วยกันครับ
ครับ ต่อนะครับ
ครับ สดเลยครับพี่น้อง ไว้สะใจดี ครับ ครับ เจ้าหน่อง
ฮ้อนครับพี่น้อง
อืม แซ่บครับมาเลยพี่น้อง แซ่บมากครับ โอ้
แซ่บปะครับบาเบี้ยว
แซ่บครับ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ <laughs>
ฝีมือแม่โฮมมันปะครับ
ฝีมือแม่ฮู้ครับแกงปลา
ครับผม
แกงปลาอ้อเฮ็ด แม่ฮู้เฮ็ดได้ครับ อืม อ้อเฮ็ดเค็มมันกระแซ่บนะครับพี่น้องเอาใส่น้ำปลาร้าใส่
ครับ
บันแป้งนัวอันตะไคร้เฮานี่ครับ แม่ฮู้มันมักเฮ็ดกินครับมาเบลว่าแซ่บอยู่อ้อเห็ดเค็ม คือเห็ดปวกไอ้หน่อยนะครับ อืมครับ อืมอืม ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บคือเป็นว่าตัวนี้
ถึงฮ้อนนะ
<coughs> ต้องมามาครับ เอ้ยน้องกินปูนะครับ น้องอิงว่าน้องบดเก็บเอาเก็บเอาเนี่ยนะปู ฝนตกนี่ออกหลายเลยครับปูก็ได้ อืมมัน อืม
อืม
สบายครับ
ครับบรรยากาศบ้านเฮาบริสุทธิ์ดีเนาะครับบ่าวเบี้ยว
แม่นครับ
ห้องไร่ห้องนาเฮาครับ
อยู่ตรงไหนตรงมาครับ ดีนี่โอ้พอของดีครับอันนะครับ
<laughs>
ของแท้เลยนะครับ
ครับผม
แต่เป็นน้อยไม่ได้กินครับ
<laughs>
ผู้เฒ่าบ้านๆหันกินใส่ปลาคอลัน
หนาวว่ะ
นี่แหละล่ะหนาวครับพี่น้อง
<laughs> เด็กน้อยกินใส่ปลาคอได้จะหนาวครับ
นี่ครับใส่ปลาคอ
ครับผม
ตัวแค่ยังครับตัวนึงมีอันเดียวนะครับเจ้าว่าของแซ่บ อืมใส่ปลาคอ อืม อืม ครับ โอเคครับขออยากกินน้ำกันนะครับพี่น้อง
ครับ เย็นเลย
โอ้ แซ่บครับพี่น้องทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ <laughs> เข้ากันดีกันนะครับ ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ดนะครับพี่น้อง เอาละครับพี่น้องบ่าวเบี้ยวกับสิฝากพี่น้องไปสนิทก่อนนะครับ ที่ไหนก็ฝากพี่น้องไว้นำด้วยนะครับฝากกดติดตามช่องบ่าวเบี้ยวพาลุยพาแซ่บนะครับพี่น้อง
ครับ
แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวเบี้ยวด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวเบี้ยวกับพรานสักไลฟ์พี่น้องสนิทนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครั บ
สวัสดีครับ